เคารพทุกความคิดไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือผู้ใหญ่และผมเชื่อว่า สิ่งที่ผมมาพูดวันนี้ ผมว่าทุกคน น่าจะเข้าใจ ในมุมมองความเป็นผมที่อยู่มาอะไรเงี้ย ก็เลยอยากเอามาเล่าหรือถ่ายทอดให้ฟังว่า ตลอดระยะ 2-3 ปีที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นกับผมและทำให้ผมได้คิด ได้เห็นอะไรได้โตขึ้นมายังไงโตขึ้นจากคนที่คุณสร้างขึ้นมา โบสขึ้นมาตอนเดอะสตาร์ 9แล้วมาอยู่ตรงเนี้ยชีวิตมันเป็นยังไงบ้างแล้วมันคิดอะไรอยู่ นี่คือสิ่งที่อยากจะพูดและก็อยากจะบอกแค่นั้น และเพลงนี้เนี่ย มันก็เป็นเพลงแทนใจของผมอีกหนึ่งเพลง นะครับ ท่าครับผม ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่มผ้าเองแล้วมันไม่หนาว เธอกอดเข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากข้าวของไม่กองอย่างนั้น เธอไม่อ่านรายชื่อเมนูอาหาร เธอไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ เธอไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้า เช็ดมือ เธอไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที เธอหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ เธอหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน ถ้าหยุดสิ้นปีไม่มีอีกแล้ว เธอไม่เปิดดูรูปที่ไปเที่ยวกัน เธอไม่เจอรายการโปรดในทีวี เธอไม่เปิดดูหนังเรื่องเดิมที่ดู ทุกที ก็ไม่รับไม่รู้ ไม่ต้องได้พบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงไม่เป็นอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร ฉันก็คงลืมเธอ สักที ขอบคุณครับ แม่เรียกว่าโหนเถาวัลย์ร้องกันเลยทีเดียว สูงตระหง่านมากนะครับ ผ่านไปหนึ่งบทเพลง วันนี้เนี่ยจริงๆแล้วตั้งใจจะร้องมาสัก10 13 14เพลง เตรียมมา12กะว่าอีก2เนี่ยจะจับฉลาก ให้ขอเพลง บอกกันไว้ก่อนหน้านี้ก่อนเลยจะได้คิดเพลงเอาไว้ว่าอยากให้ผมร้องเพลงอะไร นะครับ คิดไว้เลยนะเผื่อคนคนนั้นเป็นคุณหรือไม่ถ้าเกิดว่า
เกาหลีได้ไหม
อยากฟังแล้ว เพื่อนคิดไม่ออกบอกเพื่อนได้ทางนู้นเมาส์มอยอะไรกันครับผม
เกาหลีได้ไหม
อะไรนะ
เกาหลีได้ไหม
เกาหลี Oh every I see you 그런 모습 때면 그대 목소리 또 미끄러 Every time I see you 그대 모습 때면 ครับผมพอแล้วครับผมพอแล้ว โห เขิน เขินเขินสาวกเกาหลีเลยบ้าเลย
เมื่อกี้ที่ร้องไปนี่ร้องถูกไหม
ฮะ
ร้องถูกไหม
Every time I see you พอได้อยู่คือในมุกที่เต็มมันกับเริ่มมั่วแล้ว โอ้นะพูดแต่ว่านี่หรอโอ้นะ สาวเกาหลีเข้ามา พอสมควรนะครับผมวันนี้อุตส่าห์แต่งเป็นยูชิจินนะเพลงต่อไปเพลงนี้ เคยร้องเมื่อนานมาแล้วแต่ว่าไม่เคยมีแฟนคลับเคยฟัง นะครับผมเป็นเพลงที่ เมื่อตอนสมัยเด็กๆร้องให้ป่าให้ดงฟังในบ้านที่ไร่ผม เปิดร้องคนเดียว ฮะให้แย้ฟังพอแย้โตปั๊บเราจับมันมาแกงกิน เนี่ยวิถีชีวิตคนบ้านนอกเว้ย มันเป็นอย่างนี้ครับผมก็เลยอยากมาร้องที่นี่เพราะว่าความหมายมันดีตอนแรกนึก เอ๊ะจะร้องเพลงอะไรดีนะครับเพลงนี้ก็ผุดขึ้นมาอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะให้ฟังกันชื่อเพลงว่าอย่าไปไหนอีกนะครับผม หมายถึงว่าไปปัสสาวะมาแล้วแล้วอย่าไปไหนอีกนะฟังเพลงกันก่อน เฮ้ยแป๊บนึงกินน้ำก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้
คือเพลงขึ้นแล้วอะแต่พอจะอ้าคำแรกปั๊บแห้งพอดีครับผม ทุกวัน ตั้งแต่เธอเดินจากฉันไป รู้ไหมเป็นยังไงอ้างว้างเพียงใดเมื่อไม่มีเธอ ทุกคืน ได้แต่ภาวนาให้เธอ ทบทวนใจตัวเอง ให้พบความจริงว่าเธอรักใคร และกลับมาไม่อยู่ตรงนี้ อย่าไปไหน อีกนะเธอ ถ้ายังรักฉันก็ไป อย่าไปไหน อีกเหมือนเคย ถ้าเธอรู้ว่าเธอรักใค อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ ทุกวินาทีเรื่อยไป อย่าหายไปอีกหายไปจากฉันอีกนะ ได้ไหมถ้าเธอรักกัน น้ำตา มันล้นมาจากสองตา เพราะมันเกินบรรยายที่ได้เจอกันเหมือนในวันวาน เข้าใจ และไม่มีอะไรต้องการเรื่องราวในวันวานให้ทิ้งมันไปก็จะไม่จำ ก็จะไม่ทำให้เธอหนักใจ อย่าไปไหน อีกนะเธอ เธอยังรักฉันก็อภัยอย่าไปไหน อีกเหมือนเคย เธอจะรู้ว่าเธอรักใคร อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ ทุกวินาทีเรื่อยไป อย่าหายไปอีกหายไปจากฉันอีกนะ ได้ไหมถ้าเธอรักกัน วันเวลาของเราที่หายไป ไม่เคยจะใส่ใจ เสียแล้วก็เสียไป วันเวลาของเราที่เริ่มใหม่ สำคัญกว่า หากเธออยู่เคียงข้างฉัน อย่าไปไหน อย่าไปไหน อีกเหมือนเคย เธอจะรู้ว่าเธอรักใคร อยู่ด้วยกัน ตรงนี้ ทุกวินาทีเรื่อยไป อย่าหายไปอีกหายไปจากฉันอีกนะ ได้ไหมถ้าเธอ รักกัน ได้ไหมถ้าเธอ รักกัน อะไรนะ ได้ไหม ถ้าเธอ โอเค ครับ แม่จะไม่สมบูรณ์แบบเลยถ้าไม่มีรักตั้มเมื่อกี้นี้ ดีเหลือเกินนะครับ ก็ อยู่กันอย่างนี้นานๆนะครับผมมันเป็นภาพที่รู้สึกดีและก็มีกำลังใจ นะครับในการทำงาน บางทีผม ไม่ค่อยได้แสดงออกหรือว่าได้พูดในโอกาสอื่นๆส่วนใหญ่ก็จะพูดในโอกาสครบรอบ1 ปี 2 ปี 3 ปีครบรอบวันเกิดของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยก็ได้คุยกับแฟนคลับเต็มที่เพราะว่าบางทีเราไปออกอีเวนต์เนี่ย ถ้าเรา คุยแต่กับแฟนคลับเราเงี้ยคนที่มาดูเขาคงจะ งงๆเหมือนกันนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นแล้ววันนี้มันเป็นวันพิเศษที่เวลาเราคุยอะไรกันมันสื่อสารกันตรงๆนะครับมันเป็นบางทีก็รู้สึกอยากจะขอบคุณนะจะมีแก๊งทับหน้านะครับผมทุกทัพนะครับผมก็มีหลายเราทัพหน่อยนะฮะ ที่คอยติดตามไปให้กำลังใจในทุกๆงานนะครับขอบคุณมากๆนะครับผมแล้วก็ขอบคุณ ถ้าเกิดว่า ไม่มี ผู้ให้กำลังใจอยู่ข้างหลัง คนทัพข้างหน้าเขาก็ไม่รู้จะทำงานไปเพื่อใครทำไม ไม่รู้ว่าจะไปยกป้ายไฟหรือยกกล้องถ่ายวิดีโอไว้ให้ใครดูเพราะฉะนั้นแล้ว ขอบคุณทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ให้กำลังใจในการตามไปในทุกๆที่หรือคนที่ให้กำลังใจในการสนับสนุนหรือ ดูอยู่ที่บ้านส่ง IG มาส่ง Direct มานะครับผมให้ผมอ่านกันนะครับใน Twitter บางทีส่งมาไม่ได้ตอบเกรงว่าตอบทั้งวันก็น่าจะไม่ได้ทำงานนะครับผมก็น่าจะเยอะกันอยู่นะครับหลายหลายคนอะไรก็เราก็เข้าไปอ่านแล้วก็รับกำลังใจมาวันนี้ก็ถือโอกาสขอบคุณด้วยละกันสำหรับคนที่ส่งไดเรกมาหรือว่าคนที่พิมพ์ข้อความเข้ามาคุยนะครับส่วนตัว เจอนู่นเจอนี่มาก็เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมก็ขอบคุณมากที่ ยังเป็นกำลังใจและก็ยังนึกว่าผมเป็นน้องชายหรือว่าเป็นลูกหรือเป็น